ข้อยนี้สิฮักเพียงเจ้าตลอดกาล
ว้ายมันคือเศร้าแท้ไอ้เท่
สิฮักเพียงเจ้าคนเดียวให้เนิ่นนา
อืม
นในคืนที่ดาวเต็มฟ้า
Hi ทุกคน สวัสดีจ้า กลับมาพ้อหน้าพ้อตากันดู๋ขึ้นเนาะช่วงนี้เนาะ มื้อนี้มื้อนี้สิมาเฮ็ด reaction เพลงของอ้ายเท่จำปาสักเนาะบ่าวจำปาสักนั่นเอง ช่วงนี้ก็ ปล่อยเพลงเฮ็ดเพลงออกมาดูคักเนาะอืม <laughs> อ่าเพลงนี้มีชื่อว่าค่ำคืนนี้เนาะโดยอ้ายเท่จำปาสักนั่นเองเนาะทุกคนเนาะเฮายังบ่ได้ฟังเนาะอ่าเพราะว่าอ้ายเท่เราเพิ่งปล่อยออกมาเมื่อวันที่เจ็ดเมื่อวันที่เจ็ดเนาะช่วงนั้นเฮากะยังยุ่งอยู่ยังบ่ได้มีเวลาเฮ็ดแต่ว่ามื้อนี้ก็ว่างแล้วเนาะสิมาเฮ็ด reaction ให้ได้เบิ่งกันเนาะช่วงนี้อ้ายเท่ก็ปล่อยเพลงดู๋ปล่อยเพลงเก่ง <laughs> อืมอ่ะจะได้เดี๋ยวไปเบิ่ง reaction เพลงนี้พร้อมกันนะทุกคนเนาะไป วังเวียง thirty-first December ยังบ่ฮอดเด้ ยังบ่ฮอดเด้อจ้า แนวเศร้าอีกแล้ว
ในค่ำคืนนี้มีแสงจันทร์แวววาว แนมเบิ่งดาวอยู่เทิงฟ้า เหตุให้ใจของผู้ข้า คิดฮอดผู้สาว คิดฮอดตอนที่เคยได้เข้าดา
Last year ปีที่แล้ว
ว ในคืนที่หนาวมีเจ้าคอยกอดไว้ให้อุ่นใจ ในค่ำคืนนั้น เปลี่ยนผันไปเพียงเวลา แต่ใจข้อยยังศรัทธายังฮักเจ้าคือเก่าเท่าฟ้า บ่เปลี่ยนแปลงในคืนที่ดาวเต็มฟ้าใจ ข้อยยังปรารถนาเพียงเจ้าคนเดียวนั้นมาสบตาให้ดวงดาราจันทราอยู่ฟ้าสวยเป็นพยานข้อยนี้สิฮักเพียงเจ้าตลอดกาลสิฮักเพียงเจ้าคนเดียวให้เนิ่นนาน จนชีพสังขารสิผ่านมาลา
โอ้โห เดี๋ยวก่อน
ย
เนื้อเพลงแบบอืม ผู้สาวเป็นพนักงานบัญชี อ่า
โอ้ คิดฮอดเจ้าหลายยามสายลมแว่วมา ฝากลมหนาวให้พันไปบอกว่า
เจ้าพ่อเพลงเศร้าอีหลีเนาะอ้ายเท่นี่เนาะ
อากาศหนาวแล้วนะ ให้ฟ้าวมาก่อน ให้ดาวนี้นำทางเจ้าไป
นี่ยอม
ยามหลับไหลให้ใจ
นี่ยอม
เจ้าคิด
แมวอยู่หลังกล้อง
ฮอดคนที่กอด ในค่ำคืนนั้น เปลี่ยนผันไปเพียงเวลา แต่ใจข้อยยังศรัทธายังฮักเจ้าคือเก่าเจ้าฟ้าบ่เปลี่ยนแปลงในคืนที่ดาวเต็มฟ้าใจข้อยยังปรารถนาเพียงเจ้าคนเดียวนั้นมาสบตาให้ดวงดาราจันทราอยู่ฟ้าสวยเป็นพยานข้อยนี้สิฮักเพียงเจ้าตลอดกาล
ว้ายมันคือเศร้าแท้ไอ้เท่
สิฮักเพียงเจ้าคนเดียวให้นานนา
อืม
นในคืนที่ดาวเต็มฟ้าใจข้อยยังปรารถนาเพียงเจ้าคนเดียวนั้นมาสบตาให้ดวงดาราจันทราอยู่ฟ้าสวยเป็นพยานข้อยนี้สิฮักเพียงเจ้าตลอดกาล
บรรยากาศดีแฮงเนาะ เหมือนภูเขาทางหลัง
สิฮักเพียงเจ้าคนเดียวให้นานนาน
งามงาม เออขนลุก
จนชีพสังขารสิผ่านมาลายในคืนที่ดาวเต็มฟ้าใจข้อยยังปรารถนา
อ๋อ
เพียงเจ้าคนเดียวนั้นมา เอ้ามาทางไหนนี่มามานะ
Oh my god
เปลี่ยนแปล
acting แบบโอ้
งในคืนที่ดาวเต็มฟ้าใจข้อยยังปรารถนาเพียงเจ้าคนเดียวนั้นมาสบตาให้ดวงดาราจันทราอยู่ฟ้าสวยเป็นพยาน
ม่วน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  เศร้าแฮงเศร้าแฮง โอเค จบลงไป reaction เพลงค่ำคืนนี้โดยไอเท่จำปาสักนั่นเองเนาะ อย่างที่เขาบอกแหละ ช่วงนี้ก็ปล่อยเพลงออกมาเดือนละเพลงว่ะ ปล่อยเพลงออกมาดูแฮงเนาะช่วงนี้ <laughs> ปล่อยเพลงออกมาดูแฮงเนาะบ่าวจำปาสักเนาะ อ่ะ ทุกคนเข้าไปฟังกันเด้อเพลงนี้เศร้าแฮงแบบ อืม ฟังแล้วขนลุกนะ เอ่อ อย่างที่บอกไอเท่เราเป็นเจ้าพ่อเพลงเศร้าอยู่แล้วเนาะ อารมณ์แบบเสียงสูงเสียงลบนี่เราก็เฮ็ดได้ดีแฮง <laughs> ฟังแล้วก็ขนลุกไปนำฟังแล้วก็เศร้าแล้วก็เหงา สิ้นปีใกล้สิสิ้นปีแล้วอ่าทางนี้ก็คือสิว่า ถ้าบ่ยังถ้าบ่บินบ่เฮ็ดงานก็คือสิได้เข้าดาวผู้เดียวเนาะบ่มีผู้ใดเข้าดาวนำแล้วเบ้อ อ่ะ ม่วนม่วนม่วนเนาะม่วนมากเนาะบ่กล้าฟังอีกรอบหนึ่งเลยเพราะถ้าฟังแล้วคือสิ <laughs> มันเหงาแฮงหลายเด้เฮ็ดเพลงออกมาแบบโอ๊ยเศร้าแฮงเศร้าแฮงทุกคนอย่าลืมเข้าไปฟังสนับสนุนเพลงค่ำคืนนี้ของไอเทจำปาสักที่ปล่อยในช่องของไอเทเนาะเดี๋ยวจังไหนมื้อนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง reaction เด้อเดี๋ยวเฮาพ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิเฮ็ดเพลงไหนให้เบิ่งกันเนาะมื้อนี้ไปแล้วทุกคนคือเก่าอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไปแล้วบ๊ายบายจ้า